รถคันนี้มันแปลกๆครับพี่น้อง
เป็นหยังอ้าย
มันบ่สอดคล้องกัน
บ่สอดคล้อง
เบิ่งพวงมาลัย
ครับผม
พวงมาลัย
อ่า
สภาพพวงมาลัยแบบนี้
สองพันร้อยปี
<laughs> สภาพพวงมาลัยจนลอก มีแต่ห้อยขี่มือ
ครับ
จนลอกจนซีดเบิด สภาพพวงมาลัยเนี่ย นะสันนิษฐานได้ว่าเลขไมล์ คันนี้จะต้องวิ่งประมาณสองแสนโล
สองล้านนะ
<laughs> สองแสนสองแสนขึ้นนะจากไอเสียมที่ประสบการณ์ขายรถมาเป็นสิบปีนะ
ครับสองแสน ครับ
สภาพพวงมาลัยแบบนี้นะ ต้องเลขไมล์ต้องสองแสนโล แต่เผอิญเลขไมล์คันนี้มันวิ่งหนึ่งแสน เห็นไหม
อ่า
เลขไมล์มันวิ่งแค่หนึ่งแสน ซึ่งมันมีมันมีความเป็นไปได้หลายอย่าง
ครับอ้าย
นะหนึ่ง รถคันนี้กอไมล์มา สอง รถคันนี้เปลี่ยนพวงมาลัยมา
หือ
เปลี่ยนพวงมาลัยยังไง รถคันนี้ใส่พวงมาลัยแต่งมา
ครับ
แล้วรถก่อนจะยึดหรือก่อนจะขาย
อืม
ก็เลยหาพวงมาลัยเก่ามาใส่
อืม
เออเอาแล้วเอาพวงมาลัยของแต่งไปขายเพื่อเก็บไว้ขายได้ราคาดีกว่า
ครับ อ่า
หรือไม่งั้นก็รถคันนี้ เลขไมล์ไม่แท้เพราะว่ามันไม่สอดคล้องกัน
ครับ
นะซึ่งสภาพพวงมาลัยนี่สภาพนี่เขาเอิ้นว่าสภาพพวงมาลัยเลขไม่จากประสบการณ์ไอ้ขายรถมาสภาพพวงมาลัยบ่ดิโอ้ยขาดย่นเป็นห้องเป็นห้อยเบิดสภาพเนี่ยเลขไมล์ไม่ต้องเล่นมาสองแสนขึ้น
อืม
นะ มันไม่สอดคล้องกัน
ไม่สอดคล้องพี่
บ่สอดคล้องบ่สอดคล้อง พวงมาลัยไม่ใช่ของมันหรือรถกอไม้กันแน่
อืม
พี่น้องคิดเห็นเช่นไรคอมเมนต์ตัวนี้เป็นออนิวปีใดปะ
สิบสามครับ
สิบสาม
สองจุดห้า แซด วีเก เทอร์โบ
นะ อันนี้ไม่การันตีไม่แท้
ครับ
เพราะว่าพวงมาลัยไม่รู้ว่าพวงมาลัย เดิมแท้หรือว่าปรับไม้มาหรือว่าพวงมาลัยคันอื่นถอดพวงมาลัยนาดีไปขายหรือว่ารถยึดมาแล้ว
อืม
อ่าก่อนจะยึดก็หาเอาถอดพวงมาลัยเอาอะไรออกไปก็เลยหาพวงมาลัยเก่ามาใส่ นะ เดี๋ยวซื้อมาเห็นอย่างหรอครับไอ้
อืม
ให้เบิ้งครับพี่น้องเม็ดอาร์ค คว่ำมาไหม
ไม่คว่ำครับ
ไม่คว่ำ หรือ คว่ำไม่คว่ำต้องดูตรงนี้ หลังคาหลังคาบนมีห้อยหักนะ
ครับ
รถคันนี้ถือว่า มีทั้งตำหนิ นะแล้วก็แต่ว่าเบิ้งสภาพรถโดยรวมบ่มีความมาแต่ว่าเนี่ยมันมีปัญหาแค่พวงมาลัยกับเลขไมล์มันบ่สอดคล้องกัน นะก็ต้องมาเบิ้งตัวรถอีกทีนึงว่า สามารถซื้อขายกันได้บ่ เม็ดอาร์คเดิม เม็ดอาร์คเดิมครับพี่น้อง พอร้านเสียงหวานสีอย่างวะ
สีแมงมอด
ฮะ
แมงมอด
แมงงอด
เออ
หรือไม่หรือแมงงอด
แมงงอด
แมงงอด
เออ แมงงอด
<laughs> เป็นตัวแซดป่ะนี่
ตัวแซดครับ
เหรอ
อ่านบ่ครับข้อมูล
บอละก็ไม่ได้เคยอ่านแต่แค่เลยรีวิวอย่างเดียวเลย
บ่ได้ตนผู้เฮ็ดให้แหน่บ่
รถก็ไม่ได้คว่ำเดียว
เคาะ เคาะทำไมพี่
ฟังเสียงฟังเสียง แล้วอยากรู้ไหมว่าทำไมถึงพ่วง
เออ อยากรู้ครับพี่
อยากรู้ไหม
อยากรู้ครับ
แบตมันหมด
อ๋อ
แบตมันหมดก็เลยพ่วงจะรีวิวคันนั้น ก็เลยไปเอาคันนี้มาพ่วง
อา มาพ่วง
เออ มาเดี๋ยววนมาทางนี้ ได้ข้อสรุปหรือยังพี่น้อง
ได้ข้อสรุปหรือยัง
มาดูห้องเครื่องกัน เครื่องก็ไล่ข้างมาเล็กน้อยนะ
ครับผม
อุ้ยสวยงามนะเครื่องเครื่องโอเคนะ เครื่องถือว่าโอเคนะ สีสันถือว่าโอเคนะ แต่ติดอยู่อย่างเดียวนั่นแหละ
ครับ
พวงมาลัยกับเลขไมล์ไม่สอดคล้องกัน
ไม่สอดคล้อง
ไม่รับประกันเลขไมล์แท้หรือไม่แท้
ครับผม
เพราะว่าอันนี้ไม่รู้จริงๆ
อืม
<laughs> แล้วพวงมาลัยไม่ทราบว่าพวงมาลัยแท้ ถ้าเป็นพวงมาลัยเดิมแท้ เลขไมล์อาจจะกอมาแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าเลขไมล์แท้
ครับ
พวงมาลัยไม่ใช่ของมันแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
หรือไม่งั้นขับไปนะเจ้าของเดิมสันนิษฐานได้ว่าเจ้าของเดิมขับไป ขับไปแล้วก็ถูอย่างนี้ไปด้วย
เออ
ถูอย่างนี้ไปด้วย
เลาเลาคือสิคันมือ
<laughs> เออขับไปด้วยชักไปด้วย
น้ำไหล
<laughs> ขับไปขับรถไปอยู่ทำอย่างเงี้ยพวงมาลัยมันก็เลยเป็นซีดเร็ว
เออ ใช่ๆ
เออคิดคิดได้ยังไง
อืม
<laughs> ไอ้คนรีวิวเนี่ยมันคิดได้ยังไง
มันก็มีคนเฮ็ดอยู่เดะล่ะจั่งซี้
แม่นป่ะ
เดี๋ยวนี้มีคนเฮ็ดอยู่
เออ
เวลาคันมือ คันมือคันตีนอยากตีปากคนนะ
แต่ว่าสภาพพวงมาลัยนี่มันเหล็กไหมต้องต่ำกว่าสองแสนนะเด้
ครับผม
นะตามประสบการณ์ที่ไอ้ขายรถมาเป็นสิบปีครับพี่น้องอ่ะตัวนะฟรีดาวกลับข้างว่าเท่าไหร่แปดพันไหม
แปดพัน ตลอดสัญญาครับ
แปดพันตลอดสัญญา เลขไมล์ไม่แท้ หรือพวงมาลัยไม่ใช่ของมัน
อืม
ยังไงคิดเห็นเช่นไร หรือรถกลับไมล์หรือว่ามันของมันนั่นแหละพี่มันรถมันกลับไมล์มา หรือว่าคนขับไปแล้วถูไป ขับไปแล้วชักไป <laughs> พวงมาลัยเลยมันก่อนเร็ว
อืม
<laughs> ฮะยังไง
ยังไงอะ
เอาขอคิดเห็นเช่นไร คนละหนึ่งคอมเมนต์
อืม
วัยรุ่น แก้ว